สวัสดีพี่ๆนะคะ วันนี้น้องชมพู่พาบ้านราคาถูก EP 18 นะคะ วันนี้นะคะมีพระหลากหลายมาฝากพี่ๆนะคะ แล้วก็มีมีดมาด้วยนะคะ วันนี้นะคะมีทั้งหมด 39 รายการนะคะ มาชมหมายเลขที่ 1 เลยนะคะพี่ๆ หมายเลขที่ 1 นะคะ หมายเลขที่ 1 จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ๆ เนื้อสวยๆเลยค่ะ หมายเลข 1 นะคะ องค์นี้ 300 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆ หมายเลข 1 นี้นะคะ หมายเลขต่อไปนะคะ หมายเลขที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังเหมือนกันนะคะพี่ๆ ดูให้ชอบก่อนปิดด้วยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆ นี่นะคะ องค์นี้อยู่หมายเลขที่ 2 นะคะ 300 บาทเหมือนกันค่ะ หมายเลขต่อไปนะคะ หมายเลขที่ 3 นะคะ จะเป็นสมเด็จวัดระฆังเหมือนกันนะคะพี่ๆ ขออภัยพี่ๆนะคะ กล้องมันเอียงนิดนึง อันนี้เป็นหมายเลขที่ 3 นะคะ พี่ๆ เป็นสมเด็จวัดระฆังเนื้อสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ดูให้ชอบก่อนปิดนะคะ สำหรับช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆ อยู่ด้านบนเลย องค์นี้เป็นหมายเลขที่ 3 สมเด็จวัดระฆังนะคะ พี่ๆ อยากดูรูปเพิ่มเติมแอดไลน์เข้าหาน้องชมพู่นะคะ หมายเลขต่อไปค่ะ หมายเลขที่ 4 นะคะ พี่ๆ จะเป็นสมเด็จวัดระฆังเหมือนกันนะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆ นี่นะคะ องค์นี้ก็ 300 บาทเท่านั้นนะคะ ทุกองค์ 300 บาทนะคะ วันนี้เว้นมีดหลวงพ่อกวย 2 เล่มนะคะ หมายเลขต่อไปหมายเลขที่ 5 นะคะ พี่ๆ จะเป็นสมเด็จหลวงพ่อแพรนะคะ พี่ๆ นี่ค่ะ สวยๆเลย พี่ๆ คนไหนชอบอยากปิดนะคะ แอดไลน์เข้าหาน้องชมพู่นะคะ สำหรับพี่ๆที่ไม่มีไลน์นะคะ สามารถโทรมาบอกที่อยู่นะคะ แล้วก็รอรับของได้เลยนะคะ ปลายทางนะคะบวกเพิ่ม60นะคะพี่ๆแต่ถ้าพี่ๆคนไหนโอนนะคะน้องจะส่งให้ฟรีค่ะ องค์นี้นะคะหมายเลขที่5ค่ะเป็นสมเด็จหลวงพ่อแพรนะคะ หมายเลขต่อไปนะคะ หมายเลขต่อไปนะคะพี่ๆจะเป็นหมายเลขที่6นะคะ หมายเลขที่6ค่ะจะเป็น สมเด็จหลวงพ่อกวยนะคะ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆคนไหนชอบนะคะเนื้อเก่าๆแบบนี้นะคะสามารถโทรหาน้องหรือแอดไลน์เข้าหาน้องได้เลยนะคะ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆ ดูให้ชอบก่อนปิดด้วยนะคะ องค์นี้นะคะสมเด็จหลวงพ่อกวยนะคะหมายเลขที่6ค่ะ300 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆหมายเลขต่อไปนะคะ หมายเลขที่7ค่ะเป็นสมเด็จหลวงปู่โตะนะคะ เนื้อขาวๆแบบนี้เลยนะคะ ข้างหลังจะเขียนว่า น่าจะบอกว่าหลวงปู่โตะนะคะน้องก็มองไม่ค่อยเห็นนะคะ หลวงปู่โตะนะคะ เป็นสมเด็จหลวงปู่โตะนะคะพี่ๆองค์นี้นะคะ หมายเลขที่7นะคะ พี่ๆคนไหนชอบนะคะอยากปิดแอดไลน์เข้าหาน้องชมพู่แล้ว บอกเป็นหมายเลขนะคะพี่ๆหมายเลขต่อไปค่ะ หมายเลขที่8นะคะ เป็นปากน้ำนะคะพี่ๆ เป็นรุ่นหนึ่งนะคะมาพร้อมกรอบสวยๆแบบนี้เลยเก่าๆเลยนะคะพี่ๆ300 บาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆดูให้ชอบก่อนจะปิดด้วยนะคะ นี่ค่ะเป็นปากน้ำรุ่นหนึ่งนะคะ หมายเลขที่8ค่ะองค์นี้หมายเลขต่อไปนะคะ หมายเลขที่9ค่ะ จะเป็นฤาษีลิงดำนะคะพี่ๆ แบบนี้เลยค่ะ อยากดูรูปเพิ่มเติมแอดไลน์เข้าหาน้องชมพู่นะคะ นี่นะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ฤาษีลิงดำนะคะพี่ๆหมายเลขที่9นะคะองค์นี้300 บาทเท่านั้นนะคะ หมายเลขต่อไปค่ะ หมายเลขที่10นะคะพี่ๆก็เป็นฤาษีลิงดำเหมือนกันนะคะ แต่ว่าองค์นี้จะมีกิ่งด้วยนะคะพี่ๆนี่เลยสวยๆนะคะพี่ๆ300 บาทเท่านั้นนะคะ หมายเลขต่อไปนะคะพี่ๆหมายเลขที่11นะคะจะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ องค์นี้จะมาพร้อมกรอบเลยนะคะพี่ๆสวยๆเนื้อแบบเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสวยมากนะคะองค์นี้300 บาทเหมือนกันค่ะ อยากดูรูปเพิ่มเติมแอดไลน์เข้าหาน้องชมพู่นะคะ นี่เลย หมายเลขต่อไปนะคะพี่ๆจะเป็นหมายเลขที่12นะคะ หมายเลข12นะคะพี่ๆ จะเป็นหลวงปู่สุขนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะพี่ๆ สึกหน่อยนะคะพี่ๆ นี่นะคะหมายเลขที่12นะคะพี่ๆจะเป็นหลวงปู่สุขนะคะเนื้อเก่าๆแบบนี้เลย หมายเลขต่อไปนะคะพี่ๆจะเป็นหมายเลขที่13นะคะ13จะเป็นหลวงพ่อทบนะคะพี่ๆ ดูให้ชัดก่อนปิดด้วยนะคะ สำหรับองค์นี้นะคะจะเป็นหลวงพ่อทบนะคะเนื้อสวยๆหน้าคมๆแบบนี้เลยค่ะ300 บาทเท่านั้นนะคะ องค์นี้นะคะหมายเลข13ค่ะ หมายเลขต่อไปนะคะพี่ๆจะเป็นหมายเลขที่14นะคะ หมายเลขที่14นี้นะคะจะเป็นหลวงพ่อเกิดนะคะพี่ๆ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นขอบอันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ หลวงพ่อเกิดนะคะพี่ๆ วัดสะพานนะคะ องค์นี้นะคะหมายเลขที่14นะคะหมายเลขต่อไปค่ะ หมายเลข15นะคะจะเป็น หลวงพ่อกวยนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องชมพู่นะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของน้องนะคะ หลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆ300 บาทเหมือนกันค่ะ องค์นี้นะคะอยู่หมายเลข15นะคะ หมายเลขต่อไปนะคะพี่ๆจะเป็นหมายเลขที่16นะคะ16จะเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลย300 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะบวกเพิ่มแค่60 บาทเท่านั้นนะคะ จอบหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆ จอบหลวงพ่อเงินหมายเลข16นะคะ หมายเลขต่อไปค่ะ หมายเลข17ค่ะพี่ๆจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ จะสึกนิดนึงนะคะพี่ๆ นี่นะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ นี่นะคะพี่ๆ หลวงพ่อเดิมนะคะอยู่หมายเลข17นะคะ หมายเลขต่อไปค่ะ หมายเลข18นะคะพี่ๆจะเป็นในหลวงนะคะ สวยมากค่ะล้อ9นะคะองค์นี้ พี่ๆคนไหนอยากปิดแอดไลน์เข้าหาน้องชมพู่นะคะแล้วบอกเป็นหมายเลขเลยนะคะพี่ๆเพื่อจะได้สะดวกนะคะและรวดเร็วนะคะพี่ๆช่องทางการติดต่อนะคะอยู่ด้านบนคลิปเหมือนเดิมนะคะพี่ๆหรือว่าพี่ๆคนไหนที่ไม่มีไลน์นะคะโทรมาหาน้องก็ได้ค่ะ นี่นะคะอันนี้จะเป็นร9นะคะหมายเลขที่18นะคะพี่ๆหมายเลขต่อไปนะคะหมายเลข19นะคะ จะเป็นร9เหมือนกันนะคะองค์นี้จะอยู่ในกรอบสวยๆแบบนี้เลยค่ะ อยากดูรูปเพิ่มเติมแอดไลน์เข้าหาน้องชมพู่นะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นอย่างนี้เลย พร้อมกรอบเลยนะคะองค์นี้300 บาทเท่านั้นนะคะ องค์นี้นะคะอยู่หมายเลข19นะคะพี่ๆหมายเลขต่อไปเลย หมายเลข20นะคะจะเป็นหลวงปู่บุญนะคะพี่ๆมาพร้อมกรอบเลยนะคะ กรอบจะสะท้อนแสงนิดนึงนะคะพี่ๆ แบบนี้เลยหลวงปู่บุญนะคะ ดูให้ชอบก่อนนะคะพี่ๆก่อนที่จะปิดนะคะ หลวงปู่บุญนะคะอยู่หมายเลขที่20นะคะองค์นี้ หมายเลขต่อไปค่ะ หมายเลข21นะคะจะเป็นหลวงพ่อพรหมนะคะมาพร้อมกรอบเหมือนกันนะคะองค์นี้ สวยๆเลยนะคะพี่ๆ300 บาทเท่านั้นนะคะ หลวงพ่อพรหมนะคะหมายเลขที่21นะคะ หมายเลขต่อไปค่ะ องค์นี้นะคะจะเป็นพระนอนบางขุนพรหมนะคะพี่ๆมากรอบสวยๆแบบนี้เลย300 บาทเท่านั้นนะคะ นี่นะคะพี่ๆสวยๆเลยนะคะ อยากดูรูปเพิ่มเติมแอดไลน์เข้าหาน้องชมพู่นะคะ300 บาทเท่านั้นนะคะองค์นี้ หมายเลขต่อไปเลยค่ะ หมายเลขต่อไปนะคะเป็นหมายเลขที่23นะคะพี่ๆ อันนี้จะเป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยนะคะจะเป็นปกโพนะคะพี่ๆอันนี้เป็นปกโพนะคะหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลย มาพร้อมกรอบสวยๆนะคะ300 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆ เนื้อสวยๆแบบนี้เลยค่ะ องค์นี้นะคะอยู่หมายเลขที่23นะคะพี่ๆหมายเลขต่อไปเลยนะคะ หมายเลขที่24นะคะพี่ๆจะเป็น พระธราวดีนะคะ อยู่ในกรอบจะไม่ค่อยเห็นนิดนึงนะคะ จะเห็นไม่ค่อยชัดอะค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ในกรอบนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระธราวดีนะคะพี่ๆอยากดูรูปเพิ่มเติมแอดไลน์เข้าหาน้องชมพู่นะคะ พระธราวดีนะคะพี่ๆอยู่หมายเลขที่24ค่ะองค์นี้300 บาทเท่านั้นนะคะไปพร้อมกรอบแบบนี้เลย หมายเลขต่อไปนะคะพี่ๆจะเป็นหมายเลขที่25นะคะ จะเป็นวัดพลับนะคะพี่ๆองค์นี้ก็มาพร้อมกรอบสวยๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะพี่ๆคนไหนชอบนะคะอยากปิดแอดไลน์เข้าหาน้องชมพู่นะคะ หรือว่าโทรมาก็ได้ค่ะ นี่นะคะเป็นวัดพับนะคะพี่ๆหมายเลขต่อไปเลยค่ะ หมายเลขที่26นะคะจะเป็นหลวงพ่อไปนะคะพี่ๆองค์นี้ก็มาพร้อมกรอบเหมือนกันนะคะ แบบนี้เลยค่ะพี่ๆ หลวงพ่อไปนะคะหมายเลขที่26นะคะ หมายเลขต่อไปนะคะ หมายเลขที่27ค่ะจะเป็น พระกิ่งวัดสุทัศน์นะคะ องค์นี้มาพร้อมกรอบเหมือนกันนะคะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆ พระกิ่งวัดสุทัศน์นะคะ300 บาทเท่านั้นค่ะ องค์นี้นะคะอยู่หมายเลขที่27ค่ะ หมายเลขต่อไปนะคะ หมายเลขที่28นะคะพี่ๆจะเป็น ครูบาศรีวิชัยนะคะ กรอบสะท้อนแสงนิดนึงนะคะพี่ๆ องค์นี้กรอบจะสะท้อนแสงนิดนึงนะ แต่ถ้าพี่ๆคนไหนอยากดูรูปเพิ่มเติมก็แอดไลน์เข้าหาน้องชมพู่เหมือนเดิมนะคะ องค์นี้เป็นครูบาศรีวิชัยนะคะ หมายเลขต่อไปค่ะ หมายเลขที่28ต่อไปหมายเลขที่29นะคะพี่ๆ จะเป็นหลวงพ่อพัดนะคะ องค์นี้จะพร้อมห้อยเลยนะคะพี่ๆมาพร้อมกรอบมาพร้อมลงยาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อพัดนะคะ มาพร้อมกรอบสวยๆเลยค่ะ องค์นี้อยู่หมายเลขที่29นะคะ หมายเลขต่อไปค่ะ หมายเลขที่30นะคะพี่ๆจะเป็น มีดหลวงพ่อกวยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆแต่ว่า EP นี้นะคะมีดหลวงพ่อกวยจะขอเพิ่มราคาอีก100เป็น400บาทค่ะพี่ๆเพราะว่าหลวงพ่อกวยหายากมากนะคะแล้วก็ราคาค่อนข้างสูงค่ะพี่ๆแต่น้องก็อยากแบ่งปันให้นะคะ ขอเพิ่มอีก100เป็น400บาทเท่านั้นนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ400บาทเท่านั้นนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆ นี่ค่ะ มีดหลวงพ่อกวยนะคะหมายเลขที่30นะคะพี่ๆ หมายเลขที่31นะคะ ก็เป็นมีดหลวงพ่อกลวยเหมือนกันนะคะพี่ๆแต่ว่าองค์นี้จะเป็น เหมือนกระดูกอะค่ะพี่ๆเจ้าของเขาเก็บไว้นานแล้วนะคะก็เลยจะแบบ มีสนิมอะไรแบบนี้นะคะเป็นกระดูกนะคะพี่ๆ เป็นหลวงพ่อกลวยเหมือนกันนะคะ เล่มนี้ก็400บาทนะคะ วันนี้นะคะมี400บาทแค่2เล่มนี้นะคะที่เหลือก็300บาทเหมือนเดิมเลยนะคะพี่ๆคนไหนชอบนะคะอยากดูรูปเพิ่มเติมแอดไลน์เข้าหาน้องชมพู่นะคะ นี่ค่ะเป็นกระดูกนะคะพี่ๆแบบนี้เลยเจ้าของเขาเก็บไว้นานนะคะพี่ๆนี่เลยเป็นกระดูกนะคะ หมายเลขต่อไปนะคะหมายเลขที่32นะคะ เป็นหลวงพ่อพัดค่ะพร้อมห้อยนะคะมาพร้อมกรอบสวยๆเลยค่ะ300บาทเท่านั้นค่ะ นี่นะคะหลวงพ่อพัดนะคะพี่ๆ องค์นี้นะคะหมายเลขที่32ค่ะ หมายเลขต่อไปนะคะ หมายเลขที่33จะเป็นในหลวงนะคะร9มาพร้อมกรอบนะคะ นี่นะคะพี่ๆ กรอบสวยๆเลยค่ะพระ ก็สวยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นในหลวงร9นะคะ EP นี้นะคะถ้าน้องพูดองค์ไหนผิดยังไงนะคะขอโทษพี่ๆด้วยนะคะ องค์นี้นะคะอยู่หมายเลขที่33นะคะ หมายเลขต่อไปค่ะ หมายเลขที่34นะคะจะเป็น สิงห์หลวงพ่อกลวยนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นกระดูกแกะนะคะพี่ๆนี่นะคะ อันนี้จะเป็นกระดูกแกะนะคะ สิงห์หลวงพ่อกลวย300บาทเท่านั้นค่ะ หมายเลขต่อไปนะคะ หมายเลขที่35ค่ะ หมายเลข35นะคะ จะเป็นหนุบาลปู่คำบุนะคะ นี่นะคะพี่ๆ หนุมานปู่คำบุนะคะ องค์นี้ก็300 บาทเท่านั้นนะคะ นี่เลยค่ะ จะเป็นฐานนะคะ องค์นี้นะคะอยู่หมายเลขที่35นะคะ หมายเลขต่อไปค่ะ หมายเลขที่36นะคะ จะเป็นวัวธนูหลวงปู่กาหลงนะคะ อันนี้เป็นวัวธนูหลวงปู่กาหลงค่ะ นี่นะคะ300 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆวัวธนูนะคะ วัวธนูอยู่หมายเลข36นะคะ เป็นของหลวงปู่กาหลงนะคะพี่ๆหมายเลขต่อไปนะคะ หมายเลขที่37ค่ะ เป็นนางพญานะคะ พี่ๆมาพร้อมกรอบแบบนี้เลย พร้อมห้อยเลยนะคะ องค์นี้ก็300 บาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆเป็นนางพญาค่ะ นางพญาหมายเลขที่37นะคะ หมายเลขต่อไปค่ะ หมายเลขที่38 38นะคะ จะเป็นหลวงพ่อโตนะคะ พี่ๆดูให้ชอบก่อนปิดนะคะ ด้านหลังจะทึบแบบนี้นะคะ พี่ๆอยากดูรูปเพิ่มเติมแอดไลน์เข้าหาน้องชมพู่นะคะ หลวงพ่อโตนะคะ หมายเลขที่38นะคะ มาที่หมายเลขสุดท้ายของวันนี้เลยค่ะ นี่นะคะ หมายเลขสุดท้ายของวันนี้จะเป็น มีดหลวงพ่อคูณนะคะ มาพร้อมกล่องเดิมเลย300 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวน้องจะเปิด ให้ดูนะคะพี่ๆสักครู่นะคะ นี่นะคะพี่ๆ สักครู่นะคะ ต้องดูด้านนี้ นี่นะคะ เป็นของหลวงพ่อคูณนะคะ พี่ๆ300 บาทเท่านั้นนะคะ เล่มนี้ ให้ไปพร้อมกล่องเดิมของเขาเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ หมายเลขที่39นะคะ มีหลวงพ่อคูณนะคะ300 บาทเท่านั้นค่ะ ก็หมดแล้วนะคะพี่ๆสำหรับ EP 18 นี้นะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องชมพู่หน่อยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของน้องนะคะ สำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ พี่ๆอยู่ด้านบนคลิปเหมือนเดิมเลย แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาอุดหนุนน้องนะคะ สำหรับ EP 18 นี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ